สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมาถึงบ้านแล้วจ้า ฝนตก
เออมัน
เอาผ้าสแลมกังไว้ล้มพร้อม นี่ ฝนตกแฮงมาหอดบ้านแล้ว เปียกเบิด อันทางนี้ก็เป็นของหมองซ่อมพยพร นี่ก็เปียกสาดเข้ามาหมด อันนี้หูก แม่กางไว้แต่ว่าสีมัน สีมันบ่ได้ตั้งใจเป็นได ให้เพิ่นย้อมให้ นี่ลาย
เจ้าของมัก
แนมเห็นลายมีหรอ
เจ้าของมักสีนี่เดี๋ยวมันเป็น
บ่แม่นแม่นหนูเข้าใจว่าสีนั่นน่ะมันคือสีน้ำตาลเด้สีเม็ดบักขามนั่นเข้าใจว่ามันคือสีน้ำตาลแก
บ่ดอกมันเป็นสีน้ำตาล
คือพื้นที่หนูนุ่งอยู่นั่นแหมลายนกยูงอ่ะน่ะ
มันเขาเอิ้นสีน้ำตาลแค่เขาบ่ได้เอิ้นสีสีนี่มันเป็นสีน้ำตาลทองมันก็ออกทองทองน้ำตะลูก
โอ้ จึ๊ก สีน้ำตาลทองว่าซั่น
แบบแม่ตั้มเท่านึงมันก็สีน้ำตาลแก้มันงามด้วยล่ะ
บอกว่าบอกแล้วว่าให้เอาสีน้ำตาลแก่แต่มันได้
สีน้ำตาลแก้
<laughs> ผิดสี
สีน้ำตาลแก้ต้องงานสีรุ่นเด้ตรง
เปียกหมดเลยบ้านเปียกเบิด
ลายเห็นไข่บ่ลูก สงไข่มันแม่นฟัดแตกบ่ละบ่ลมพัดอ่ะ นั่นก่อน
กางหูกไว้ เอาผ้าปกเอาติแม่
ฮะ อันไหนล่ะ
หูกเอาผ้าปกเอาติ
อันบ่ได้ปลูกเนาะก็ปลูกอันนี้มื้อนั้นขาดหาหกเส้นจ้ายังกัดนั่นล่ะ แต่บ่กัดหลายก็นั่นตายแล้ว
แมงสาบติ
นั่นเป็นแมงสาบมันอยู่ห้างเราเนี่ยตักน้ำมันนั่นเขากินข้าว อย่างมันลาบมันกินข้าวน้ำกัน เราเต้าเอาตั้งใจ นี่เฮ็ดที่ได้ไปกินนั้นเฮ็ดกินว่าเดี๋ยวใจซะ
อิหยังเกาะ สีนี้ก็สวยอยู่ติ
นี่ก็สวยอยู่มันได้
ก็สวยมันก็สี
แล้วจังได
<laughs>
ตัวบ่ได้
เฮ็ดอันใหม่อีกเหลือหลายอยู่
มันยังมันยังแหนมเห็นอยู่ของยายวันปีนั่นเอาสีเขียวอ่อนแหงบ่เห็นจักหน่อยตัวบ่ได้เฮ็ดของจักตั้งมาดับ
<laughs> มันเหยียบ มันเหยียบลายมีมัน
มันเดี๋ยวบ่เห็นร้านนี้
อืม
พอคืนว่าสีมันสวยก็ยัง
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> ถ่ายวิดีโอ ยายเราบ่ฮู้ว่าถ่าย <laughs> ได้บักส้มบักแซวแนวกินมาฝาก
ขนาดนั้นเนาะ คนเข่าหอบหนีฝนเนาะ
หนีบไว้ มันสาดเดะนี่ฝนสาดจางปางอยู่
มันมีหม่องเลี้ยงหม่องเก็บ
ก็ว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะ แต่กักตัวสองรอบเลยก็เลยเบิดงบแล้ว <laughs> เราต้องไปฉีดยาให้พ่อนะคะ นี่ ปากกา ฉีดอินซูลิน จะแกะให้ดู ตอนเช้าสิบแปดยูนิต ตอนเย็นแปดยูนิต ไม่มีตัวเลข คนที่เป็นเบาหวานเท่านั้นที่จะเข้าใจ นี่ <laughs> ไปค่ะ ไปฉีดยา ส่ำโรงบาลเลยค่ะ อันนี้เป็นหัวเข็ม สำหรับเปลี่ยน เข็ม เข็มหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณมื้อสองมื้อ เพราะว่าต้องฉีดเช้าแลง แล้วก็จะเปลี่ยน อันนี้เป็นสำลีแล้วก็แอลกอฮอล์เหมือนที่อยู่โรงพยาบาล กล่องยา ตามนี้ละจ้า เปียกเบิดเลยจ้าฝนสาด บ่ทันได้แล้วอิหยัง ทางตารางก็เป็นถุงข้าว แม่เลาดึงถุงข้าวไปทางใน ฝนมันสาด อันนี้ก็ย้อยลง อืม จะได้เฮ็ดตอนใดบุ <laughs> ตอนใดบุ ตารางก็เต็มไปด้วยของ เครื่องเสียงนั่นล่ะ กับข้าว ถุงข้าวเอาไว้ในตาราง ย้อย
อีเมอีเม
ของน้อยมีบังละสิบบาท
อีเม
ใส่ใส่สิแบ่งกันเลยนี่
อีเม
แบ่งกันไหน ให้น้องจักให้น้องน้ำแม่ลูกใส่ไหนปันน้อง
น้องอยากจุดอ่ะ
นี่อันนี้ของน้องเสียบ
อุ้ยอันใหญ่น้องสินี้เอาเอาเอาหน่อยน้องน้ำแหม่เอาหน่อยน้ำตัว
ต้องใส่ว่าเอา มันเนี่ยมันปากเด้อแต่ไม่ค่อยเกิด
เอาอันใหญ่ให้น้องบังหนึง
โอ้แต่ไม่เชื่อจืด แต่ว่าสวยจืดเด้ มันน้ำมันปังขึ้นไปเด้ มันจะเอานี่
ใส่เสียป้าวันใดสลูกอันหน่อยเนาะ
ได้แล้วนี่
อันนั้น
ไอ้หน่อยอีกเนี่ยลูกไอ้หน่อยอีกเนี่ย
อืมเดี๋ยวเขา
น้องมีเหรียญซุ้มใหญ่ลวดอันหน่อยให้น้องก็ได้ลูก
ให้น้องน้องดิจุดเองน้องดิจุด
เออ อ่า
น้องมีสองตัว
ใส่ถุงให้น้องน้ำ เอาอันอันนี้ใส่ถุงของไว้นี่มันติมันติชื้น
ปะ
ใส่ของน้องเสียไปนี่เอามาเอาอ่างดูดูใส่ใส่
นี่
เออจูจังได
เยอะแต่ แต่ตรงพี่
อ่า
ทางพี่
ว่า
ไม่มีงานไม่ไป
มัน มันสิขึ้นใส่ได้ขึ้นฟ้าบ่
คุณฟ้าตามันไม่ตามหรอก
จ้า
นี่นี่
ไปเด้อลุงถ่าเบิ่งเด้อ เอ้ยหลานหน่อยถึกใจหลายได้บั้งไฟ
อันนี้เดี๋ยวลูกแก้ป่ะนี่
แกะแต่
ก็
มากินข้าวด้วยกันจ้ะแกงเห็ดเฟี้ยง
แม่บ้านก็สิบ่ออกมาคือเก่ามากินข้าวนะ มากินข้าวน้ำกัน
ตำบักทั่ว
บอกตัวแม่บ้านเบิดยังเอาไปมื้อนั้นนะ
ทอดแมงจีซ้อน ต้มจืดมะระนะคะแวะตลาด แล้วอันนี้เป็นข้าวปุ้น
อันอันอัน
หรือว่าขนมจีนขนมเส้นก็เอิ้น
ตะกี้ขึ้นเว้นเสีย
เอาน้ำยามาน้ำยาข้าวปุ้นก็มี กินข้าวด้วยกัน
มาเดี๋ยว
อันพี่พี่เซฟก็ออกมาแล้ว
มังกรถอดแต่ว่าแม่ พี่เซมาหาฝ่ายหญิงแหม
อืม อืมตาเรากินอยู่
พี่เซมาหาฝ่ายหญิง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม
มาหาฝ่ายหญิงเร็ว
แซ่บ
บอกก็ฝ่ายหญิงเนี่ยเร็วฝ่ายหญิงแห่งคิดฮอดบ้าน
อืม อร่อย
ฮะฮะ ผู้ใดมันคนสั่นอะไร
อีกหน่อยสองอันเด่นบังไฟอยู่
มันแตกต่างบ่น่ะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เว้ ยแต่ญาติให้ให้ค่ะ
<laughs> กินข้าวน้ำกันจ้า
เฮ้ยไหนล่ะปัญญา
กินข้าวแลงนำกันจ้า
เขาบอกเขาเห็นว่าต้นแล้วเขารวยแล้ว
อันนี้หม่ำ หม่ำปาด มาจากบ้านของต่างทางพยัคฆ์
เป็นผู้จัดการ
อืมจ้ากินข้าวตาบึ้งน้องมิก เอ้ยผู้ใดเนี่ย <laughs> ปากบ่ให้ <laughs> พี่เอ้ยพี่
ว่ามันหมายถึงปลาผ่อนมาเดี๋ยว
พี่เต็บ อืม อันนี้ก็กินข้าวปุ้นอุ้ยผู้ใดนี่ อืมเป็นหยังพี่ จุดบังไฟตื่นบ่มาหันน่ะอุ้ยอย่าให้บังกล้องแปะ มวนบ่จุดบังไฟมาหัน
เขามืออยู่
เอ้ยกินไปเคี่ยวมันเหมือนก่อนจะค่อยมึงบ่เว้ย
เขา เขาคอยหุงเหมือนเจ้าน่ะ นี่มันเลยบอกหอยก็ได้หุงแรงอยู่
มีข้าว
ตักเลย
ข้าวสวย ข้าวเหนียว คือผู้หายแท้พี่ลูกคอมเมนต์บ่ มาแล้ว
แต่ผมเรียนหลายพอ
กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆจ้าพี่น้องค่ะ
ลากับผู้หายแต่ว่าเนาะ เขาเหนียวเขา
อืม
น้ำหลาย
บ่ได้มากินข้าวอยู่บ้านเป็นเดือนกว่าแล้วเด้นี่ บ๊ายบาย
เขานอกบ้าน
เดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะว้าวไม่ใช่พ่อนึกกินไปแต่แซ่บแท้ <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับขอบคุณนะคะสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเย้ไม่ดี
อืม บอกอะไรกัน เคาะคำเขาปอกปอก ว่าเอากระดาษทิชชู่มาให้ยายนะลูก
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ คนหน่อยกวน